สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พอดีหายไปนาน ก็กลับมาเล่น เกมให้เพื่อนๆได้ดูละ พอดีก่อนหน้านี้เพิ่งได้แล็ปท็อปมานะครับ เอาแบนจังหวะนี้ก็แบนไป แบนลิงด้วย อันนี้เป็นคลิปเก่านะครับ คลิปวันสองวันละ ผมไม่ค่อยมีเวลาช่วงนี้ เล่นแต่เกมบนคอม หายไป เดือนจนสิ้นปีเพิ่งจะกลับมา มาไหนๆก็กลับมาละ ก็ขอเล่นตัวละครมัดคอดของรายการละกัน Nakroth ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาเล่นกันเลย
Welcome to my party, we're just getting started.
ฟาร์มไปจังหวะนี้
A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling.
ยังไง เริ่มเลือกตัว
Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car, wake up in a bar, I'll be a superstar, just on my avatar.
เกมนี้ ผมเล่นเพิ่งสังเกตเมดแล้วเนี่ยว่าเลือกน้องยุ้ยมา
This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah.
น้องยูเอ
I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way.
เกมนี้เราก็ เจอฉีป่า
So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay.
นะ หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด
I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe.
ฉีน่าจะฟาร์ม
So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me?
ฟาร์มไว้
I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face.
นี่ไงฉีป่าจริงด้วย
And I wanna get lost, I'm sick of this place.
โดดมาครับจังหวะนี้ skill หนึ่งงัดเข้าไปครับ
Don't know how to stop when I'm feeling this way.
ตีตี ตีตี
So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay.
เขา มีดูดเลือดนะ ตีต้นเกมตี
I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe.
ไม่เข้าหรอก ไปฟาร์มต่อ
So I'm taking 6 shots, all straight to the face.
ต้องรีบครับค่อยๆเล่น
I'm taking 6 shots, are you coming with me?
ไม่ได้เล่นนาน
Sometimes you need to let loose, grab juice, get loose, tattoos, taboos, get screwed.
กลับมาเล่น
Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough.
ก็ไ ม่พลิ้วมาก เวล 4เรา ก็ไปเดินเกมเลย
We're all adequate graduates, hearts full of calluses, but we know calculus.
เราจะลงไปแกงล่างแล้วเราเห็น เมดแหลมจังหวะนี้ก็เป็นไง โดดเข้าไปปุ๊บมันตีไดเมนชั่นเวเกอร์ ถอยออกมา
Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus.
ใช่เหรอ
But we can't get a job that pays us enough.
จัดเมนเบดใช่ ป่ะ
I'm about to pop up.
อันตินาคอสอ่ะ
Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss.
เอา จังหวะนี้รอ ฉีเอางัดเป้าไป <laughs>
So I'ma do what I want to,
อากาศมันเย็นด้วยนะครับ
something I can't undo.
เล่นตอนค่ำกลางคืน
Yeah, I'ma do what I want to,
ดูแลสุขภาพด้วยแล้วกันทุกคนนั่นแหละ
something I can't undo. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place.
ไป ฟ้าเกิดแต่ เมดไม่ค่อยกันบ้านเลยนะ
Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay.
เอาจังหวะนี้ยังไง
I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe.
จังหวะนี้ยัง ไงจังหวะนี้ยังไง แล้วโดด เข้าไป 2 1 1 อันติ
So I'm taking 6 shots, all straight to the face.
โดดเข้าไปเทลก็ ขยันยิงเหลือเกิน
I'm taking 6
โดดเข้าไป โดด2ทีนะครับ พันนิดไป double kill ไป จังหวะนี้จะตายหรือไม่กระโดดยึบยึบยึบก็ยังพลิ้วอยู่ ยังไงยังไงยึกยักยึกยัก มังกรดูดเลือด ลุยไปฟาร์มไป ฟาร์มไปฟาร์มไป ต้นเกมไม่ค่อยมีเงินนะครับสู้ฉี่ไม่ได้ ฉี่เลย นั่น ฟาร์มช้าละก็เลยต้องใช้ ulti ในการช่วยฟาร์มนะครับ เราไม่ต้องไปขา ulti นะไม่ต้องไปห่วงช่วงฟาร์มเนี่ยฟาร์มให้เต็มที่ใช้ทุกอย่าง ให้เป็นประโยชน์ ทำไงได้ให้ฟาร์มเร็วที่สุดอ่ะ ผมก็เล่นไม่ได้เก่งแต่ก็มีประสบการณ์นะ ตามหลักก็ต้องฟาร์มให้ครบ wave นะครับแล้วค่อยไป เอา dark เนี่ยในเล่นมั่วอ่ะเปิด ulti ล้างสถานะไปตายหรือไม่จังหวะนี้โอ้ยรอดมาได้ เอาเรื่อง กลัวนะยึกยักยึกยักนะเขาโดดเขาแดงนะอันตรายนะเลือดเหลือน้อย อันนี้ rank Commander นะฝั่งตรงข้ามก็เลยไม่ค่อยเช็คพุ่มเท่าไหร่ เจอฉี่จังหวะนี้ไปตอดเข้าไป ผลักเข้าไป หายไปหนึ่งข้อ แพนด้ากับฉี่ดักกลางนะ พยายามดู minimap อยู่ เจอแพนด้าหนึ่งตัวแบบนี้แพนด้าน่าจะขึ้นไปกันบน เราก็ตามไปเก็บงานได้อยู่ แต่ buff ฟ้าฉี่เกิดนะ ฉี่น่าจะฟาร์ม buff ฟ้าเพราะ buff ฟ้าผมก็ใกล้เกิดละ เกมนี้อาจจะไม่มีเสียงนะเพราะวันนั้นปิดโหมด เขาเรียกอะไร ปิดโหมดเสียง เป็นโหมดสั่น ฟาร์มไปเรื่อยๆ ล้วงในบ้านอะ อ้าวไม่หนีตายนะไม่หนีตายนะ last shot เฮ้ยฉี่มา งัดทีสองทีแล้วกัน ฉี่เข้าไปไฟนะเราสู้ฉี่ไม่ได้ตอนเนี้ย ตีไม่โดน ulti ว่าวครับจังหวะนี้ สู้ไม่ได้นะต้องถอย flicker เฮ้ยวิ คิดไงไม่รู้นะหลบข้างบนนะถ้าหลบข้างหน้าน่าจะตาย จังหวะนี้มานาก็ล่อยหล่อแล้ว ไม่ได้ฟาร์ม buff ฟ้า จริงๆต้องกันบ้านนะ เลนกลางแต่ ไม่ทันละ มากันสอง เลือกที่จะกันบน ใครผ่านเข้ามาคลิปนี้อยากเล่นด้วยกันก็ใต้คลิปนี้นะ เข้าไปใน Facebook ส่วนตัวหรือว่าอะไรดีมัน นั่นฟิกติดเนี่ย เห็นนะ ปาไหมครับเราทำอะไรไม่ค่อยได้มาก เรารออย่างเดียวครับ เพื่อนกำลังแย่ครับต้องกลับ เห็นไหมเงินผม 4,400 เงินฉีน่าจะ 4,000 4,700 หรือเปล่า 4,800 ละ เงินตามป่าฝั่งตรงข้ามครับ ป่าฝั่งตรงข้ามคิวยับยับ อ้าวฟาร์มไปต่อ ยังไงล่ะเนี่ยทีเนี้ย ยังไงยังไงเชิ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 ง แน่จะสวนพี่อะดิน้อง ไม่ได้กินหรอก ฉีกระเทียวไม่เห็นฉีกระเทียวไม่เห็น เราก็ตอดบนมาฉีกระเทียวไม่เห็น ต้องกลับ เดี๋ยวเขาจะกลับมา สวนเรานะต้องถอยละ
Thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature,
เกมนี้ก็เล่นสายดาบด้วย <coughs> ตัวก็บาง
Filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa,
ตี
it's taking over, damn no closure, moving closer.
<coughs>
No exposure, I just wanna be
พอดีเป็นหวัดนิดหน่อยนะ
Some can't stay sober, looking over
แก้ขันยามเช้า
like moving boulders just to get out of the home. It sucks. I've had
ทำอะไรไม่ได้ครับฟาร์มไปเรื่อยๆกัน
Under the rug, all my problems that I shove.
ฟาร์มไป ดันซ้ายดันขวาดันซ้ายดันขวา ฉีมากันบ้าน เปิด <laughs> นึกว่าเขาจะเล่นนะเขาไม่เล่นนะ โหมากัน3คนเลย กลับบ้าน มานาหมดนะ เมื่อกี้โดนเวท ปีนไปแอคอย่างเดียว เอาเล่นได้นะอย่างเงี้ยเปิดเข้าไปดิ ตีตีอุ้ยตามไม่ได้นะ ตามไม่ได้อันตราย เฮ้ยยกสวย ตีต้นแพนด้าสวนมา ตาย ตัดกลับมาอย่างรวดเร็ว จังหวะนี้ยังไงครับ เฮ้ยคิกซี่แหลมเปิดอันติล่วงไป โอ้ย เขาตามมา ไม่ได้ครับต้องถอย ตีเปิดอันติไม่ทันอีกแล้วร่วง เมื่อกี้ตายแต่ก็คุ้มอยู่ได้มา2-3 ตัว 2 ตัวมั้ง จังหวะนี้ยังไงครับ เอาคองตีดักสเลเยอร์รอ แบทแมนแหลมอีกแล้ว ไป ดันบนยาวๆครับ <laughs> ห่วงฟาร์ม ในพระเหลือเนี่ย ฟาร์มไปเขาโผล่ล่างโผล่กลาง ไม่มีคนโผล่บนเพราะฉะนั้น ป้อมแตก มากันยัง ไม่มาไป ต้องกลับบ้านนะ ไปกันบ้าน อุ้ย อุ้ย ต้อง ได้อยู่ได้อยู่ บัฟมานาหมดนะต้องกลับละ เล่นต่อยาวๆไม่ได้ เนี่ยมีการมายืนรอด้วย เมื่อกี้แพนด้าเสี่ยงดวงย่ำกระหม่อมก็น่าจะตายอยู่ บัฟก่อน ชัตดาวแพนด้าดับเบิลคิวไป หมดทีมนะครับจังหวะนี้ เราก็ไปจบบ้านกันดีกว่า ไม่เหลืออะไรนะ เกมนี้ รู้สึก แบทแมนจะ บ่นอะไรไม่รู้ ลองไปสังเกตกันดู นั่น เขาบ่นอะไรกันอ่ะ โยกไป โยกมา แล้วก็เป็นนาคอสนะครับที่จบบ้าน เอาเรื่อง รีแลงแล้วนะครับปัจจุบัน นี่เป็นเกมมาหลายวันก่อน เสียงแหบๆหน่อยนะ Commander 1เดี๋ยวไปดูซีซั่นนี้กันว่า เหลือแรงเท่าไหร่ อันนี้เป็นวิดีโอเก่านะ ของวันก่อนเนาะ ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับที่ชม บ๊ายบาย
It's all about time and the work and the climb from the thirst we will rise. I'm immersed in this life. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first.